สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับกลับมาเจออีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับวันนี้เสียงของพี่แฮมเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับเพื่อนๆไม่ใช่เพราะว่าพี่แฮมเป็นหวัดหรือว่าพี่แฮมไปทำอะไรมานะครับแต่ว่าวันนี้พี่แฮมมาลองไมโครโฟนใหม่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่แฮมจะใช้ไมค์อยู่ตัวหนึ่งซึ่งดีมากๆเลยนะ <laughs> อยากจะป้ายยาทุกคนเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าอยากจะได้ไมค์สักตัวดีๆเนี่ยเดี๋ยวพี่แฮมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะมาป้ายยานะแต่ว่าไมค์ยี่ห้อไฟไฟเนี่ยที่พี่แฮมใช้มารุ่นแบบยาวนานมากๆไม่รู้ปัจจุบันยังมีอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่แฮมไปลองหาลิงก์ดูให้คือใช้มาตั้งแต่เริ่มรายการเลยครับตอนนั้นเนี่ย File Not Found เราเจอช่วงโควิดใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่แฮมอัดจากบ้านแล้วกันก็เลยไปหาข้อมูลว่าเออไมค์ตัวไหนที่มันไม่ได้แพงมากครับแล้วก็เราจะใช้ชั่วคราวไงเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องกลับไปอัดที่สตูเหมือนเดิมปรากฏว่าใช้ไปใช้มามาใช้ในช่องตัวเองด้วยครับตั้งแต่ episode แรกจนกระทั่งถึงตอนนี้ยังเป็นไมค์ตัวเดิมแต่ว่าพี่แฮมก็เคยแบบซื้อไมค์ตัวอื่นมาด้วยเนาะก็กะว่าเดี๋ยวเอามาใช้สำรองเผื่อว่าตัวแรกของเราเนี่ยมันเสียไปใช่ไหมก็จะได้มีอีกตัวหนึ่งมาปรากฏว่ามันไม่เคยเสียเลยครับ <laughs> แล้วก็ไม่ยอมเสียด้วยยังมีคุณภาพที่ดีมากๆเลยพี่แฮมก็เลยเดี๋ยวเอามาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันเนาะพอดีพี่แฮมจำรายละเอียดไม่ได้พอดีคิดสดเลยครับบทนี้คิดสดขึ้นมาเดี๋ยวไปหารายละเอียดแล้วก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ส่วนไมค์ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อของ Fifine เหมือนกันเพียงแต่ว่าพี่แฮมเนี่ยซื้อสำรองเอาไว้ครับตัวปัจจุบันเนี่ยพี่แฮมลืมไว้ที่คอนโดวันนี้ก็เลยต้องเอาตัวสำรองเนี่ยมาใช้ดูแล้วก็หวังเหลือเกินนะครับว่าเสียงเนี่ยมันยังคงคุณภาพที่ดีซึ่งเมื่อกี้พี่แฮมลองอัดพูดสั้นๆไปแล้วก็ลองฟังดูก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่ครับยังไงเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงก็บอกเล่ากันได้ไม่แน่ว่าจะได้ปลดระวางเนาะตัวเก่าให้น้องเนี่ยพักผ่อนบ้างหรือไม่พี่แฮมอาจจะไปทิ้งไว้ที่คอนโดครับเผื่อเราจะมีการอัดกันที่คอนโดส่วนตัวนี้ก็ได้เอามาประจำการที่บ้านแทนเพื่อนๆก็ฝาก feedback ให้พี่แฮมนิดหนึ่งนะครับสำหรับคดีในวันนี้ครับเราจะไปกันอีกแล้วครับที่ประเทศอินเดียเพื่อนๆเบื่ออินเดียยังอ่ะสำหรับพี่แฮมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เล่าคดีเกี่ยวกับประเทศอินเดียเนี่ยมันมีลักษณะหรือว่ารูปแบบอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนกับประเทศไหนครับมันมี signature เนาะมันมีกลิ่นอายความเป็นภารตะยังไงก็ไม่รู้นั่นทำให้พี่แฮมเนี่ยชื่นชอบในการที่จะนำเรื่องราวจากประเทศอินเดียมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังครับใครที่เป็นคอแฟนคดีอินเดียเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์บอกพี่แฮมนิดนึงแล้วกันว่ายังคงโอเคแล้วก็อยากที่จะฟังคดีจากประเทศนี้อยู่แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเอออยากกลับไปฟังฝั่งอเมริกาบ้างฟังญี่ปุ่นหรือว่าฟังประเทศจีนหรือว่าอะไรเงี้ยก็พิมพ์คอมเมนต์บอกพี่แฮมได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคดีในวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าจะมีความโหดร้ายพอสมควรดังนั้นก่อนที่จะไปเล่าพี่แฮมก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกๆครั้งเลยว่า ผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภท ทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง แล้วมาถอดบทเรียนครับจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารัก น้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีตอนนี้ก็อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาฟังด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยพี่แอมรู้เลยนะว่าอายุอาจจะไม่ถึงเนาะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจ เรายังไม่สามารถที่จะถอดเรื่องราวอะไรบางอย่างจากสิ่งที่พี่แอมเล่าให้ฟังได้ การนั่งฟังกับผู้ปกครองก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า แถมหลายๆคนยังบอกว่ากลายเป็นกิจกรรมในครอบครัวไปเลยก็มีนะครับ ทำให้รักแล้วก็สามัคคีท่ามกลางเสียงของพี่แฮม โอ้โห พูดแล้วมันดูอบอุ่นมากๆเลยนะครับ แม้ว่าเนื้อหาจะโหดร้ายก็ตาม เอาละ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่มีผู้ปกครองเดี๋ยวพี่แฮมเป็นผู้ปกครองให้ เพราะว่าคดีในวันนี้อยากให้ทุกคนฟังจริงๆครับ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ครับเราต้องไปกันที่เมืองมุมไบประเทศอินเดีย โดยพี่แฮมจะพาทุกคนไปที่เขตเขตหนึ่งที่ชื่อว่าอาเรคอโรนีครับ พี่แฮมขอเล่าลักษณะทางภูมิศาสตร์เนาะแล้วก็รูปแบบของเมืองเมืองนี้เขตเขตนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยฟังก่อนละกันจะได้คิดภาพตาม เขตอาเรคอโรนีเนี่ยส่วนนี้นะครับมันจะเป็นเขตที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในเมืองใหญ่อย่างมุมไบนี่แหละ และถูกเรียกขานว่าปอดแห่งสุดท้ายของมุมไบเลยทีเดียว เพราะว่าที่เนี่ยภูมิประเทศทางธรรมชาติครับ มันงดงามเนาะมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ มีระบบนิเวศวิทยาที่มันค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ ซึ่งเอาจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งในพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ไม่กี่แห่งครับ ที่ยังคงหลงเหลือในเมืองใหญ่ๆแบบมุมไบแบบนี้ เนื้อที่เนี่ยต้องบอกว่ามันกว้างกว่า สามพัน ไร่เลยนะครับคือใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยเนาะแถมยังอุดมไปด้วยพืชนานาพันธุ์ไปจนถึงสัตว์ป่าก็ยังมีครับมันเป็นเขตที่ยังมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่และไม่น่าเชื่อว่ามันอยู่ในเมืองใหญ่แบบนี้ได้เรามาจินตนาการเนาะมันลักษณะเหมือนแบบกรุงเทพมหานครเราแต่มันมีป่าอยู่ในกรุงเทพเพื่อนๆแล้วมันมีสัตว์ด้วยนะที่พยายามไปหาข้อมูลคือมีพวกเสือดาวอยู่รวมไปถึงสัตว์หายากสัตว์ที่ถูกคุกคามเนี่ยอยู่ในนี้เต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นแมวดำจุดสนิมกวางนะกวางบางพันธุ์แบบกวางซามบาเนี่ยเพื่อนๆไม่รู้รู้จักไหมก็อยู่ในนี้ครับหรือนกแก้วพันธุ์หายากงูหลามอินเดียคือเรียกว่าเนี่ยครับกระจุกตัวอยู่ในป่าแห่งนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะอยู่ในเมืองใหญ่ๆอย่างมุมไบแห่งนี้ได้ส่วนพื้นที่ป่านั้นครับก็ยังมีการเชื่อมต่อไปยังอุทยานแล้วก็พื้นที่ต้นน้ำที่สำคัญของประเทศอินเดียอีกหลายสายเลย อย่างที่บอกไปว่าเล่าสภาพพื้นที่ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเพื่อจะได้เป็นความรู้ด้วยนะครับบวกกับเราจะได้จินตนาการได้ว่าเรื่องราวที่พี่แฮมเล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตึกราบ้านช่องแบบพวกมุมไบใช่ไหมเราก็จะคิดเหมือนแถวสีลมแถวแบบพวกเขตสุขุมวิทอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ใช่ครับอันนี้คือเขตอาเรคอโรนีซึ่งยังอุดมไปด้วยธรรมชาตินั่นเอง และที่เขตเขตนี้ครับนอกจากจะมีธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์อย่างที่พี่แฮมเล่าไปแล้วผู้คนเนี่ยก็ยังมีความเป็นชุมชนดั้งเดิมพวกเขายังทำอาชีพปศุสัตว์ครับรวมไปถึงยังมีพื้นที่ที่ยังต้องแบบพัฒนาอีกเยอะเนาะมันมีความไม่เท่าเทียมกับคนในเมืองใหญ่ๆครับคือต่อให้อยู่ในมุมไบเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าพื้นที่เขตนี้อาจจะยังไม่ค่อยพัฒนามากนักแล้วก็มี room for improvement ครับหรือว่ายังมีช่องว่างในการที่จะพัฒนาเมืองนี้ได้อีกเยอะเลย และในเขตนี้เองได้มีผู้ชายคนหนึ่งเนาะ ในวันวันหนึ่งเขากำลังนอนซมอยู่ในโรงพยาบาลด้วยสภาพที่บาดเจ็บสาหัสมากๆผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าภารัตอาฮิเรวัยสี่สิบปีส่วนภรรยาของภารัตเนี่ยมีชื่อว่าราชีอาฮิเรวัยสามสิบห้าปีพวกเขามีลูกด้วยกันสามคนครับแต่ว่าไม่ได้มีการบันทึกประวัติของทั้งคู่เอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับจะรู้ก็แต่เพียงว่าผู้ชายคนที่นอนเจ็บป่วยอยู่เนี่ยคนที่เป็นผู้ชายที่ชื่อภารัตนะครับเขาทำอาชีพเป็นช่างตัดผมที่อยู่ในเมืองเท่านั้นเองแล้วเรื่องราวของเขาถูกบันทึกอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลังนอนแทบไม่ได้สติอยู่ในเตียงของโรงพยาบาลด้วยอาการที่มันสาหัสมากๆในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาสอบสวนด้วยเพื่อหาสาเหตุว่าตกลงแล้วเนี่ยใครกันหนอที่ทำร้ายภารัตได้อย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้ โดยในห้องรักษาตัวของภารัตตอนนั้นก็มีภรรยาอย่างราชีครับคอยดูแลคอยเฝ้าอาการอยู่อย่างไม่ห่าง และด้วยอาการบาดเจ็บที่มันรุนแรงนี้ต้องบอกว่ามันยากเหมือนกันที่ภารัตเนี่ยจะสามารถตอบคำถามหรือว่าให้การอะไรกับตำรวจได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเรานึกภาพเนาะก็จะมีแบบเหมือนเครื่องช่วยหายใจมีอะไรอุปกรณ์อะไรติดเต็มไปหมดเลยภารัตเนี่ยแทบจะไม่ได้สติเลยครับดังนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจได้อยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ดูเหมือนการตอบสนองของภารัตเนี่ยยากกว่านั้นยากกว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งสิ่งนั้นก็คือ ราชีครับเพื่อนๆราชีก็คือภรรยาของเขาเองคือเจ้าหน้าที่เขาสังเกตเห็นว่า ทุกๆครั้งเลยเนาะตอนที่ภารัตเนี่ยเขาได้สติกลับมาแล้วก็พยายามที่จะรวบรวมพลังครับรวมไปถึงความกล้าที่จะพูดอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยราชีคนที่เป็นภรรยาจะหันไปจ้องมองเขาเขม็งเลยมันเป็นสายตาที่ดูดุดันแล้วก็มีท่าทีที่เหมือนคนที่กำลังข่มอยู่ครับและด้วยพฤติกรรมของราชีนั้นมันก็มากพอที่จะทำให้ภารัตเนี่ยกลืนคำพูดของตัวเองเนี่ยกลับเข้าไปในปากเลย หลายครั้งเหมือนกันที่ภารัตเนี่ยพยายามที่จะเปล่งเสียงออกมาอาจจะพยางค์หรือสองพยางค์ก็ตามราชีคนที่เป็นภรรยาจะรีบพูดแทรกขึ้นมาทันทีครับแล้วก็พูดข่มขู่ด้วย เธอเนี่ยมักจะพูดเสมอว่า แกพูดดีๆนะนี่ถ้าแกใส่ร้ายฉันขึ้นมาเนี่ยฉันจะฆ่าแกทิ้งซะตั้งแต่ตอนนี้เลย นี่เธอพูดต่อหน้าตำรวจเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นแล้วด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็ทำให้ภารัตเนี่ยกลัวเหมือนกันครับกลัวจนไม่กล้าที่จะพูดอะไรและตำรวจก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหลายๆครั้งก็พยายามจะบอกภารัตนะว่าเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะรับประกันความปลอดภัยให้นะเดี๋ยวเขาดูแลให้อยากจะให้ราชีออกไปก่อนก็ไม่เป็นไรแต่ต้องบอกว่าภารัตนี่กลัวมากๆครับเขาไม่กล้าเลยเนาะไม่กล้าจะขัดขืนไม่กล้าที่จะอยู่ลำพังกับตำรวจไม่กล้าที่จะอะไรเลยสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ภารัตออกจากปากของเขาครับและบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือทุกอย่างมันเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้นเองแล้วเขาก็โทษตัวเองนะว่าเนี่ยที่เขาเจ็บตัวเนี่ยมันเป็นความผิดของเขาเขาพลาดเองเขาผิดเอง สุดท้ายเนี่ยเวลาผ่านไปได้อีกเพียงไม่กี่วันครับ ข่าวน่าเศร้าก็เกิดขึ้นเพราะว่าภารัตเนี่ย เสียชีวิตครับเพื่อนๆเขาเสียชีวิตลงจากอาการบาดเจ็บสาหัสที่เกิดขึ้นโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนั้นก็แทบที่จะไม่ได้ข้อมูลอะไรจากปากคำของเขาเลยรู้แค่เพียงว่าภารัตเนี่ยเอาแต่โทษตัวเองแล้วก็บอกว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุ แน่นอนพอมีข้อมูลแบบนี้ เป็นไงครับตำรวจก็ต้องปิดคดีนี้ไปและการเสียชีวิตของภารัตก็ถูกบันทึกว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้นเอง ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปสอบปากคำครับเขาก็ยังมีความสงสัยอยู่เนาะโดยเฉพาะในตัวใครครับ ราชีใช่ไหมราชีคนที่เป็นภรรยานี่แหละว่าทำไมต้องพยายามเข้ามาสอดแทรกเข้ามาขัดขวางกระบวนการอยู่ตลอดเวลาแทนที่จะเอาใจช่วยสามีที่แบบไม่รู้จะเป็นหรือจะตายเนี่ยดูเธอเหมือนจะมาแค่คุมสามีมากกว่าไม่ได้ดูมีความเป็นห่วงเป็นใยเลย แต่ในเมื่อตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไม่มีหลักฐานครับมันก็เลยไม่มีการฟ้องร้องอะไรเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ใช่ไหมครับ หลังจากภารัตจากไปตอนนั้นราชีก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งทั้งที่เธอเนี่ยเพิ่งจะสูญเสียสามีไปใช่ไหมครับเธอกลับยังไปปาร์ตี้ยังไปช้อปปิ้งยังเปิดร้านอะไรของเธอได้ตามปกติ เราฟังมาถึงตรงนี้ยังรู้สึกแปลกเลยแต่ต้องบอกว่ามีอะไรที่มันแปลกกว่านั้นครับเพราะว่าความจริงแล้ว พี่แฮมเชื่อว่าหลายๆคนก็คิดแบบนี้ครับว่าราชีเนี่ยน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสามีใช่ไหมและต้องบอกเลยว่า ใช่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเธอเพิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการฆาตกรรมสามีตัวเองเพื่อนๆสงสัยไม่ได้ผิดคนและภารัตก็ไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับแต่เขาถูกภรรยาคนนี้นี่แหละทำให้เกิดการเสียชีวิตขึ้นมา ในตอนนั้นตำรวจไม่รู้ครับแต่พี่แฮมจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ก่อนตำรวจสำหรับคดีนี้นะครับเรามาย้อนรอยดูดีกว่าว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พี่แฮมขอย้อนกลับไปที่เรื่องราวของครอบครัวนี้ก่อน ราชีอาฮิเรคนนี้ครับเธอเนี่ยทำอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหลายปีกับภารัตคนที่เป็นสามีรวมไปถึงลูกสามคนเนี่ยตัวราชีเนี่ยเธอรู้สึกว่าเธอไม่มีความสุขเลยการอยู่เป็นครอบครัวแบบนี้มันไม่ได้รู้สึกว่าทำให้เธอเนี่ยเติมเต็มหรือว่ารู้สึกพอใจ และหลักๆของปัญหาก็คือเรื่องของไลฟ์สไตล์ครับหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตของราชีเนี่ยมันแตกต่างจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวอย่างสิ้นเชิง ภารัตก่อนคนที่เป็นสามีเนี่ยเขาเป็นคนยังไงรู้ไหมครับเขาเป็นผู้ชายที่สมถะมากๆเขารู้ตัวดีว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ช่างตัดผมนะรายได้ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรแถมร้านค้าเนี่ยต่อให้อยู่ในมุมไบก็จริงแต่เขาอยู่ในเขตที่มันห่างไกลความเจริญครับหลายๆพื้นที่ยังเป็นป่าด้วยซ้ำดังนั้นภารัตก็เลยใช้ชีวิตเฉกเช่นกับผู้คนในเขตเดียวกันนั่นแหละก็คือใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายใกล้ชิดธรรมชาติอยู่อย่างตามฐานะตัวเองอะครับแต่ไม่ใช่กับราชีตัวเธอเนี่ยรู้สึกว่าเธอเนี่ยโหยหาความหรูหราเธอต้องการเครื่องประดับราคาแพงครับอยากได้เพชรพลอยเพชรนินจินดาแล้วก็ใช้ชีวิตที่มันฟุ่มเฟือยเหมือนกับคนในเมืองเนาะเพราะคนในเมืองเนี่ยเขาเรียกว่าค่าครองชีพก็จะสูงแต่ว่าเธอเนี่ยอยากใช้ค่าครองชีพสูงๆแบบนั้นครับแต่ว่ามาใช้ในเขตเล็กๆที่มันยังคงไม่พัฒนาเท่ากับในใจกลางเมืองมุมไบ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยภารัตก็พยายามที่จะมอบครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ราชีต้องการเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะให้ได้ซึ่งราชีเองก็ไม่ได้แบบเกรงใจเลยครับเธอนี่ใช้เงินจำนวนมากไปกับการปรนเปรอความต้องการของตัวเองอยากได้อะไรก็ซื้อตัวเธอเนี่ยก็เป็นช่างแต่งหน้าใช่ไหมครับอย่างที่พี่แอมบอกไปเงินที่เธอหามาเนี่ยเธอใช้หมดเลยครับเธออยากได้อะไรเธอก็ซื้อแต่สุดท้ายด้วยเงินจากการเป็นช่างแต่งหน้าครับเพื่อนๆมันก็ไม่สามารถที่จะบรรลุความต้องการของเธอได้ทุกครั้งสุดท้ายเธอก็ต้องมาเอาเงินของครอบครัวเงินของสามีแรกๆภารัตก็โอเคครับแต่ว่าหลังๆมันเริ่มกระทบไงคือบ้านไม่ได้มีแค่ราชีคนเดียวใช่ไหมแต่ว่าเขายังมีลูกอีกถึงสามคนมันก็ต้องมีเงินที่เตรียมไว้สำหรับลูกๆของเขาด้วยและนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าวครับระหว่างตัวราชีกับภารัตนั่นเอง ในขณะที่ทุกอย่างมันดำดิ่งเนาะแล้วก็แย่มากขึ้นเรื่อยๆครับทั้งคู่ก็เรียกว่าพูดคุยกันไม่ได้เลยพูดถึงเรื่องเงินทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีจังหวะนั้นราชีเนี่ยได้แอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายอีกคนหนึ่งครับและผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าจันทราเชคา ราชีกับจันทราเนี่ยก็เลยแอบเป็นชู้รักกันคอยติดต่อกันครับแล้วก็มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยภารัตเนี่ยก็เริ่มเอะใจนะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมราชีมันแต่งตัวสวยออกไปทุกวันเลยเนี่ยแล้วก็แบบฉีดน้ำหงน้ำหอมกลับมาก็ไม่ได้สนใจแบบสามีหรือว่าลูกก็ค่อยๆสืบครับจนสุดท้ายเนี่ยภารัตก็จับได้ครับได้ล่วงรู้เรื่องราวเนาะที่ราชีเนี่ยไปมีชู้ ตอนนั้นภารัตก็เลือกที่จะเผชิญหน้าเลยเพื่อที่จะแบบเคลียร์ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับตอนนั้นทั้งคู่ก็เลยยิ่งบาดหมางกันมากกว่าเดิมโต้เถียงกันรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมและมันไม่ใช่เป็นการแบบเถียงกันครั้งเดียวจบสองครั้งจบนะครับเพื่อนแต่มันคือการโต้เถียงกันทุกวันเรียกว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่แบบพูดเรื่องเงินแล้วทะเลาะกันแล้วนะตอนนี้กลายเป็นว่าเจอหน้าเนี่ยก็ทะเลาะกันเลยครับราชีเองก็ไม่ยอมเลิกกับชู้รักของเขาครับไม่ยอมเลิกกับจันทราเชคามิหนำซ้ำเธอยังเอาปัญหาชีวิตในครอบครัวเนี่ยไประบายให้กับชู้รักเธอฟังด้วยเธอก็บอกว่าเนี่ยเธอเบื่อสามีมากเลยไม่ชอบเลยอยู่กับไอ้ตาภารัตเนี่ยน่าเบื่อน่าเบื่ออะไรประมาณนี้จนสุดท้ายเนี่ยราชีกับจันทราเชคาก็เริ่มมีแนวความคิดว่า เอ๊ะมันจะดีกว่าไหมนะถ้าในโลกนี้ไม่มีผู้ชายที่ชื่อว่าภารัตมาเป็นตัวปัญหาของพวกเรา ในตอนแรกต้องบอกว่าราชีเองเนี่ยเธอไม่ได้มุ่งหน้าหรือว่าตั้งเป้าที่จะเป็นการสังหารครับแต่เธอเนี่ยต้องการที่จะแค่เหมือนใส่ร้ายหรือว่าทำลายชีวิตของภารัตด้วยการฟ้องร้องคดีเท็จเท่านั้นเองยกตัวอย่างเช่นแจ้งข้อหาเท็จในเรื่องของการคุกคามหรือการล่วงละเมิดทางเพศซึ่งมันก็มากเพียงพอที่จะทำให้ภารัตเนี่ยติดคุกแล้วก็ตกอยู่ในความทุกข์ทรมานได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่พูดคุยกันเนาะระหว่างราชีกับจันทราเชคาเนี่ยคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่าแผนมันเพิ่มดีกรีความโหดครับจากจะเป็นการใส่ร้ายป้ายสีทำให้ติดคุกเนี่ยพวกเขาได้เปลี่ยนมาเป็นจุดจบที่มันโหดเหี้ยมยิ่งกว่านั้นในช่วงระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับที่พี่แฮมพูดว่าอยู่ระหว่างสองวันนี้เพราะว่าตามซอสข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจเองก็ระบุเวลาที่แน่ชัดไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเขากะว่าน่าจะอยู่ในช่วงนี้แหละ วันนั้นเนี่ยภารัตได้ถูกล่อลวงด้วยอุบายบางอย่างครับและเขาก็หลงเชื่อจนกระทั่งตัวเขาเนี่ยเดินไปยังห้องน้ำสาธารณะแห่งหนึ่งซึ่งมันตั้งอยู่แถวๆริมถนนในเขตอาเลโคโรนีแห่งนี้ ที่นั่นเนี่ยในห้องน้ำสาธารณะเนาะก็มีจันทระเชคาแล้วก็พวกพ้องอีกหลายคนครับรออยู่รอดักซุ่มให้ภารัตเนี่ยเดินเข้ามาอยู่ และทันทีที่ภารัตเนี่ยเดินหลงกลเข้าไปพวกเขาก็ไม่รอช้ารุมทำร้ายอย่างทารุณครับ ก็ตัวไอ้จันทระเชคาเนี่ยเป็นตัวเปิดเลยครับแล้วก็พาพรรคพวกมารุมอีกหลายคน ที่น่าเศร้าคืออะไรรู้ไหมครับ ราชีคนที่เป็นภรรยาที่อยู่กินกันมาหลายปีมีลูกด้วยกันสามคนเนี่ย ก็ยืนอยู่ด้วยยืนดูอยู่ข้างๆนั่นแหละครับเธอเอาแต่ดูยิ้มแล้วก็ไม่มีท่าทีที่จะห้ามปรามอะไรเลย เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งภารัตก็แบบสะบักสะบอมนะโอ้โหแบบบาดเจ็บสาหัสเลยแล้วก็ถูกทิ้งไว้ในสภาพแบบนั้นแหละครับเรียกว่าบาดเจ็บปางตาย สุดท้ายมีพลเมืองดีคนหนึ่งมาพบเจอแล้วก็รีบพาตัวภารัตเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ภารัตอยู่ในอาการที่สาหัสมากๆครับดังนั้นเราพอที่จะจินตนาการได้เลยเนาะว่าเขาโดนมันหนักมากขนาดไหนและต้องเจ็บปวดมากเพียงใด ภารัตต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในการประคองชีวิตครับเขาได้แต่นอนต่อสู้กับความตายอยู่ยาวนานถึงเกือบ ยี่สิบ วัน แต่ว่าสุดท้ายภารัตก็ต้องจบชีวิตลงด้วยความเจ็บปวดทั้งร่างกายอะครับแล้วก็เจ็บปวดจิตใจเป็นอย่างมาก จากที่ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าคดีนี้ดูน่าจะเป็นคดีอำพรางใช่ไหมครับที่คนร้ายเนี่ยอาจจะหลุดลอยไปได้เนาะเพราะว่าภารัตก็จบชีวิตไปแล้วแล้วก็ถูกบิดเบือนถูกข่มขู่จนกระทั่งคดีเนี่ยถูกปิดเป็นคดีอุบัติเหตุไปใช่ไหมครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าตำรวจเนี่ยแทบทำอะไรไม่ได้เลยเนาะเขาไม่มีหลักฐานเขาไม่มีพยานเขาไม่มีอะไรเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายเลยก่อนที่ตำรวจจะทำการเซ็นเพื่อปิดคดีนี้ มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยพลิกผันไปหมดเลยเพราะว่าตำรวจเนี่ยไปเจอกับพยานคนหนึ่งครับซึ่งเป็นพยานที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนคือต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าตามขั้นตอนของการปิดคดีอะครับโดยปกติก็ไม่ใช่ว่าตำรวจทำสำนวนคดีมาแล้วก็แบบโอ้โหมาเซ็นเซ็นปิดเอาเลยเนาะแต่ว่าเขาจะมีการเชิญตัวคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยซึ่งในกรณีนี้จะเป็นการเกี่ยวข้องกับทางเหยื่อก็คือภารัตใช่ไหมครับก็เชิญมาทุกคนเลยมาสอบปากคำเพื่อสรุปสำนวนแล้วก็มีการเซ็นเพื่อปิดคดีไป แน่นอนว่าราชีก็อยู่ในนั้นใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นครอบครัวอยู่แล้วเพื่อนบ้านก็ต้องถูกนำมาสอบปากคำแต่อย่าลืมว่าครอบครัวของภารัตไม่ได้มีแค่ราชีใช่ไหมครับแต่ว่าเขามีอะไรด้วยครับ เขามีลูกอีกสามคน และหนึ่งในพยานสำคัญมากๆเลยก็คือลูกสาววัยสิบสามปีของภารัตนั่นเอง ลูกสาววัยสิบสามปีของภารัตคนนี้ได้ให้การต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า หนูเห็นค่ะ หนูเห็นคุณพ่อถูกคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยรุมทำร้ายและแม่ก็ยืนดูยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นด้วย ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่รู้เนาะว่าเด็กคนนี้จะพูดจริงหรือเปล่าทำไมเธอถึงไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นได้แต่นั่นก็มากพอที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถที่จะปิดคดีนี้ได้ใช่ไหมครับเพราะนี่คือ information หรือว่าข้อมูลใหม่และมาจากปากคำของเด็กอายุสิบสามซึ่งเอาจริงๆไม่เด็กนะเนาะเด็กอายุสิบสามก็โตพอสมควรแล้วดังนั้นเธอไม่น่าที่จะแต่งเรื่องราวมาให้ร้ายแม่ตัวเองครับดังนั้นแล้วแทนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะบอกว่าอ่ะยอมแพ้แล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยแต่ด้วยคำให้การอันกล้าหาญพี่ต้องใช้คำนี้นะคำให้การอันกล้าหาญของเด็กผู้หญิงสิบสามปีคนนี้ทำให้ตำรวจเนี่ยไม่อยากจะทิ้งให้มันสูญเปล่าครับเขามองว่านี่แหละคือความกล้าหาญที่มีค่ามากๆเขาเลยกลับมาเริ่มสืบสวนคดีนี้ในเชิงลึกอีกครั้งหนึ่ง และนั่นเองทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกลับไปดูตรวจสอบประวัติรวมไปถึงบันทึกการโทรศัพท์ของราชีด้วย จุดนี้มันได้เปิดเผยให้เห็นครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยราชีมีการติดต่อกันอย่างต่อเนื่องกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือจันทระเชคานั่นเองซึ่งในตอนแรกเนี่ยตำรวจไม่มีชื่อจันทระเชคาอยู่ในสารบบเลยนะครับคราวนี้เหมือนมีตัวละครใหม่เข้ามาตำรวจก็สงสัยเลยใช่ไหมว่าไปติดต่อคนนี้ทำไมบ่อยๆตำรวจก็เลยมารู้ว่าอ๋อ ทั้งคู่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันครับและมันก็มีแรงจูงใจขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับว่ามันเป็นไปได้สูงมากๆที่ทั้งคู่อาจจะสมรู้ร่วมคิดกันในการฆาตกรรมภารัตนั่นเอง พอได้มูลมาอย่างนี้ครับตำรวจก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจละมีการสืบสวนมีการดิกดาวลงไปครับในรายละเอียดต่างๆรวมกันกับคำให้การที่เข้มแข็งของลูกสาวแล้วก็หลักฐานที่สนับสนุนจากข้อมูลบันทึกทางโทรศัพท์สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็สืบสาวไปเนาะซึ่งเขาไม่ได้เปิดเผยว่าวิธีการในการสืบสาวหรือว่าวิธีการในการทำข้อมูลเนี่ยทำยังไงเพราะว่าถือว่าเป็นความลับทางราชการนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นตามสำนวนที่พี่แฮมได้เล่าให้เพื่อนๆฟังตอนต้นนั่นเองซึ่งนั่นเป็นสมมติฐานนะครับหรือว่าเป็นข้อมูลที่ตำรวจเนี่ยเขาสรุปออกมาแล้วก็เผยแพร่ให้กับสื่อต่างๆตำรวจได้ดำเนินการจับกุมราชีทันทีครับในข้อหาร่วมกันวางแผนฆาตกรรมและแน่นอนว่าจันทรเชคากับผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ยปรากฏว่าพอราชีถูกจับตัวเขาก็ไหวตัวทันครับมีการหลบหนีซึ่งต้องบอกว่าจนถึงปัจจุบันนี้เขายังหนีอยู่เลยครับเพื่อนๆพี่แอมเดาว่าหนีเข้าป่าเนาะเพราะอย่างที่บอกไปว่าที่เล่าสภาพแวดล้อมของเมืองนี้ให้ฟังเนี่ยเพื่อให้เห็นว่ามันไม่ใช่เป็นเมืองไม่ได้เป็นตึกครับแต่มันเป็นป่าที่ใหญ่มากๆมีแบบสัตว์ป่ามีอะไรอย่างนี้อาศัยอยู่ดังนั้นเรานึกถึงแบบโหป่าขนาดใหญ่ได้เลยดังนั้นมันยากมากๆเหมือนกันครับถ้าเกิดจะมีใครที่หลบเข้าไปหลบซ่อนในตัวป่าเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันไปต่อกับอุทยานหนีหลบไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงตามจับกุมจันทรเชขาและพรรคพวกของเขา มีคนเดียวที่หนีไม่รอดอย่างที่บอกไปก็คือราชีใช่ไหมครับในตอนนี้ราชีก็ถูกนำตัวมาอยู่ระหว่างพิจารณาคดีครับโดยเธอเนี่ยติดคุกแล้วแหละถูกฝากขังไว้ในเรือนจำพิเศษครับเพื่อรอการตัดสินคดีนี้ และในวันที่พี่แอมอัดให้เพื่อนๆฟังก็ต้องบอกว่าผลการตัดสินยังไม่ออกมานะครับ คดีนี้ตอนแรก ดูเหมือนจะจบลงไปด้วยความเศร้าใช่ไหมครับภารัตคงไม่สามารถที่จะได้รับความยุติธรรมออกมาแล้วเขาคงต้องเสียชีวิตไปจากสาเหตุก็คืออุบัติเหตุแต่สุดท้ายด้วยความกล้าหาญครับของลูกสาวเขาเองกล้าที่จะพูดความจริงกล้าที่จะยืนหยัดเพื่อคนที่เป็นพ่อครับสุดท้ายความยุติธรรมก็กลับคืนสู่ภารัตเพียงก็หวังว่านะครับคดีนี้จะสามารถปิดจบแล้วก็สรุปออกมาได้เนาะว่าตกลงแล้วราชีจะต้องติดคุกกี่ปีกันแน่ รวมไปถึงจันทราเชคากับพรรคพวกของเขาครับพี่แฮมเชื่อแหละว่าเขามาอยู่ในป่าเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ต้องสุดท้ายก็ต้องออกมาครับตอนนี้ก็มีการปิดประกาศไปทั่วประเทศอินเดียเลยถ้าเกิดคนเจอคนแบบหน้าตาประมาณนี้ก็สามารถส่งข้อมูลบอกตำรวจได้อะไรประมาณนี้เนาะก็หวังแหละครับคนไม่ดีสุดท้ายมันก็ต้องแบบรับผลกรรมของตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ก็ต้องชดใช้กรรมกันทุกคนไม่ช้าก็เร็วนะครับและคดีนี้ก็ปิดตัวลงไปอย่างน่าเศร้าอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆเรื่องราวลักษณะนี้ครับอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่แฮมนำมาเล่าเนาะเรื่องของความขัดแย้งในความสัมพันธ์ซึ่งคนเราเนี่ยจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งเอาจริงๆแล้วมันมีมูลเหตุมากมายเลยครับที่จะทำให้เราไปกับเขาได้และก็มีสาเหตุมากมายเช่นเดียวกันที่จะทำให้เราเนี่ยขัดแย้งกับเขาแต่สุดท้ายแล้วมันต้องมาจับเข่านั่งคุยกันแหละครับหาทางออกร่วมกันอย่างในคดีวันนี้ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเนาะแบบเออคนนึงสมถะอีกคนนึงฟุ้งเฟ้อก็ต้องมาคุยครับว่าอ่ะคุณอยากจะฟุ้งเฟ้อก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเงินในบ้านเนี่ยมันก็ต้องแบบแบ่งสัดส่วนให้ถูกต้องมีเงินฉุกเฉินมีเงินสำหรับอนาคตลูกมีเงินสำหรับสิ่งที่จำเป็นใช่ไหมครับถ้าเกิดเหลืออยากจะไปใช้ฟุ่มเฟือยก็ใช้ไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดมันไปไม่ได้จริงๆไลฟ์สไตล์มันไม่ได้จริงๆทางออกในการเลิกรากันหรือว่าหย่าร้างกันตามกฎหมายมันก็มีอยู่ครับสุดท้ายแล้วคุณอาจจะไปหาเงินได้เองเลยแล้วก็ใช้ไปคนเดียวเลยส่วนภารัฐถ้าอยากจะใช้ชีวิตสมถะสามารถดูแลลูกๆได้ก็ใช้ชีวิตต่อไปครับต่างคนต่างอยู่ไม่เห็นจะต้องทำร้ายอะไรกันเลยครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็กลับไปดูความสัมพันธ์ของตัวเองเนาะถ้าเกิดใครมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วอันนี้พี่แฮมยินดีด้วยครับแล้วก็ขออวยพรให้รักษาความสัมพันธ์แบบนี้เป็นนานๆส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ระหองระแหงกับแฟนเหลือเกินรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะคุยกันดีๆลองจับเข่านั่งคุยกันลองไม่ใช้อารมณ์นะครับลองหาเวลาแบบเคลียร์หัวเนาะว่างๆแล้วแบบเธอเธอมาคุยกันด้วยเหตุและผลหน่อยสิว่าตกลงแล้วเนี่ยจุดที่พวกเราไปด้วยกันไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่าบาดหมางกันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วเราหาทางออกร่วมกันได้ไหมเราปรับจูนร่วมกันได้หรือเปล่าสุดท้ายแล้วพี่แอมเชื่อว่าเราต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละถ้าเกิดเรายังรักเขาเนาะต้องมีสักวิธีหนึ่งในการกลับมารักกันแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆไปร่วมกันได้อย่างแน่นอนครับยังไงพี่แอมเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่เลยนะ ใครที่ชื่นชอบคดีแบบนี้ครับหรือว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นฟังฝากกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกับพี่แอมกันได้ส่วนใครที่อยากเติมกำลังใจพี่แอมเป็นพิเศษครับกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจให้ได้ทันทีนะครับเป็นการสนับสนุนพี่แอมโดยตรงหรือว่าเข้ามาเป็นสมาชิกช่องก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเลยครับแค่มาฟังมาดูแค่นี้พี่แอมก็มีกำลังใจมากๆแล้วคอมเมนต์พูดคุยกับพี่แอมหน่อยก็ได้ว่าเออพี่แอมไมค์ใหม่เนี่ยมันดีเหลือเกินนะเดี๋ยวหนูจะไปซื้อตามโอ้แค่นี้พี่แอมก็ดีใจครับหรือว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับคดีนี้ก็ได้เช่นเดียวกันทุกๆคอมเมนต์ทุกๆวิวเนี่ยมีค่ากับพี่แอมเสมอสุดท้ายเพื่อนๆดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวพี่แอมกลับมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ